ถ้าวันนี้หนูไม่หายหนูจะไปสักยาเพราะว่าหนูอยากขึ้นเวที แล้วก็เอาเครื่องเสียง
อืม โหนะเวท
เชียงใด
เตียงนั่งอยู่โฮมบักขามเขาไหม
มันขาอันนั้นขาลงขางนึง
มันเดาะแล้วค่ะ
มันดอแล้ว
มื้อนี้สิฮื้อบ้าน
เออมัน
แสดงว่ามันตากฝนโดนมันก็เลยไอ้นี่
นี่นะ แม่น
มื้อนี้สิลื้อบ้านได้มื้อนี้
อืม
โอ้
สิย้ายไปเบิด
ย่ายหยังเนี่ยล่ะ
มันสิไปอยู่ไส
เอาไปเผาไผ่ถิ่น
<laughs>
เอา
เหือของห้างเอาของก็ดีเอาไปเผาไฟถิ่มสิมาเหือเฮียนไปเผาไฟถิ่มสิไปอยู่ไสบัดเนี่ย
สิไปอยู่วัดน้ำหลวงพ่อบ่
หนูน่ะอยู่วัดก็ได้
สิไปข
เอากินยากินยา
ออาศัยวัด
มายืนควบคุมได้เดี๋ยวนี้ยันมันลอยหลักไกล
ได้เลย
มันบ่กินครบเบิ่งมันยังบ่เศร้าอายมันอ่อนแล้ว
เอา
แต่ว่าอายเมื่อคืนนี่ตี 6:40
หอมเด้
คุณน่ะกินองุ่นกินสตรอเบอรี่หาแนวกินง่ายๆมาให้เบิดแล้ว
ปลุกยายเลย เอาเป้ากินแต่ปานนั้นยังกินยากอยู่
นับหนึ่งให้แน่
สาม
สาม
เอา คือสามไว้เด้
เอายายกับแม่คือบ่ได้นัดหมายกันคือมาห้องเดียวกัน
มันนานแล้วเนาะ สิได้ไปเฮ็ดเวียกแนวอื่นบ่ได้ก็เลยมาคุ้มกันกินยานี่
ตัวใดอีกเอากินซ้อนเดียวหนึ่งติเดียวนี่
อันละซ้อน
อันนี้รสผลไม้รวม
อ๋อ รวมก็รวมเอากินเข้าไป
อร่อย
เออ
หนูชอบรสองุ่น
มีการสอบยา ปกติเขาละกินยาเขา บ่ได้ยากกินยาเม็ดไอ้มังกรเรียบร้อยแล้ว4 เม็ด
คนเฒ่าก็กินได้แล้วยาเม็ด
นี่ ไอ้มังกร ธิดาว่าไอ้มังกรเป็นคนเฒ่ากินยาเม็ดได้ว่าซั่น ธิดาว่าหนูคนเฒ่ากินยาเม็ดได้มัน หนูสิตอบว่าจั่งใด
อืม
ไม่รู้
หนูสิบ่ว่าเขาบ่ซัวเนาะติเขาบ่ซัวเนาะเขาจะกินเม็ดได้ตัว
เอาคนหนุ่มเนี่ยเขาจะกินแบบนี้คนหนุ่ม
โอ้ยเขาเป็นเด็กน้อย
ว่า
3 2 3 ขวบหนึ่ง
ทารกทารก
ของหนูอยู่ไส
ที่กินยาแบบนี้
สลิงหนู
สลิงเอาพี่มาก่อนสลิงดิ หนูเอาไว้ในถุงยา
นี่
เอาเลยนะอันนี้เป็นสีใสๆ หลับตากิน
โอ้ปานเด็กน้อยทีนี้
เด็กน้อย3 ขวบ2 ขวบเนาะ เดี๋ยวตาท่านในบีบปาก
อันนี้ขมแน่น้อยนึง
เด้ อันใดแสบก็มูมัน
อันนี้แซ่บกว่ามู มากินนั่นนี่ไป
เอากินมากัน
อันนี้รสมะเกี่ยงของชอบ
เอาบักเกียง
อืม
กินน้ำอีกก่อนมันขมคอ <coughs> ละเมอไม่เป็นภาษาพี่มังกรละเมอพี่อาผีมา
เบิ่งหนังแล้วก็พากันย้านผีนอนละเมอบัดนี้
กันยานผีละเมอมัด
มันขายยังไงอ่ะ
เน็กลง เน็กลงละหมุน
เนกเกอร์ลุง
เอาเถอะ อยากไปเฮ็ดเวียกวะ
เอา
เอาหนึ่งเฮีย
โอ้ย
เออสดชื่น
เศร้าบ่บัดนี้
บ่เศร้า
ไหว
ยอกเศร้าแล้ว
<laughs>
บ่เศร้าตี
ไปสักเลยเนาะ
หมอซักยามาแล้วเด้อ
ฮะไหนอ่ะ
ส่งโรงพยาบาลอย่างเดียวเด้อนั่น
ไหนอ่ะ
พูน
โอ้บู ว้าย
พาไปโรงพยาบาลไม่ก็เสียงเด้อ
คันฮอด 2-3 มื้อบ่ไข้แล้วนั่นเข้าโรงพยาบาลไว้ก็เสียงพุ่นเด้อนั่น
ถ้าวันนี้หนูไม่หายหนูจะไปสักยาเพราะว่าหนูอยากขึ้นเวที แล้วเพิ่งเอาเครื่องเสียง
โน่นน่ะเวทีก็มาล่ะ
ก็มาหอดบ้านเรียบร้อยครับพี่น้องครับสำหรับพ่อปู่ มากอะคุ้มการซ้อมเลย เพราะว่าต้องซ้อมใส่วันที่18กลางคืนวันที่18ครับน้องปรารถนา น้องไอซ์น้องธิดาลาวนะครับกสิได้พากัน ทำการแสดง อยู่ที่นอนหน้าคาเฟ่เฮา เต็มที่ซ้ำไหนหรอครับเมื่อนั้นครับ ถ้าก็เต็มที่ซ้ำไหนคิดว่า
ความสามารถเลย ถึงจะเป็นหวัดก็สูบขี้มูกกอดกอด
เอาเต็มที่เห็นว่า
พ่อปู่ เมื่อแรงพาหนูไปสักยาหนูจะหายให้มันทัน
ทันลูก ทันแค่หนูกินยาหนูก็หายแล้ว
แต่มันเป็นหวัดนะสิเสียงมันขึ้นหูดัง
ขึ้นหูดัง
พ่อเป่ากระหม่อมเพียงเดียวหายเลยใจเย็น แค่เสียงขึ้นหูดังเฉยๆมันจะไปยากอะไรไปกลัว
หนูจะเล่าให้ฟังทำไมหนูถึงเป็นไข้
เป็นไร
หนูไปนอนโรงแรม มันเป็นโรงแรมที่เพิ่งสร้างใหม่ๆเลยเพิ่งเปิดเลยโรงแรมสร้างใหม่ๆมาก แล้วบัดนี้ ที่ขนาดหนูเปิดแอร์22เหมือนตู้เย็นเลยมันเปิดมาให้แต่กี้22บัดนี้ แม่เพิ่งบอกว่าห้องแม่เพิ่งยังเปิด25พี่มังกรยังไม่ได้หนาวตัวขดเลยจนต้องมาเปิด27 28ให้
แล้วทำไมเปิด น้อยจังอะทำไมเปิดเย็นจังเลย
เอ้ามันเปิดมาให้ตะกี้เนาะพี่ไอ้กลับมาก็นอนก่อนว่าพี่ไอ้เหนื่อยมากแต่หนูยังไม่นอนหนูโพสคลิปหนูก็รอโพสคลิปเสร็จแบบนี้ แอร์มัน22มาให้ตะกี้พี่ไอ้อาบน้ำเสร็จแล้วก็นอนเลย
ไม่ปรับเลย
ใช่หนูปรับไม่เป็น หนูก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลยหนูก็ปล่อยมันเป็นอย่างนั้นแหละ แล้วแบบนี้มันก็เลยตื่นเช้ามามันเจ็บหัวแบบนี้ ตัวฮ้อน มีขี้มูก
ขี้มูก
เป็นไข้ ใส่เกิบบูทก่อนนะ มันต้องตัดสายอันนี้ก่อนแม่พึ่งว่า
ไม่ใช่แบบนี้มั้ง
ไม่ไปตัดทำไมลูก
ต้องแบบนี้
ไม่ใช่แม่พึ่งว่า
นั่น
ก้มลง
สายนี้
เขาถัก
ก้มลง ก้มลงต้องแบบนี้
เขาไม่ได้ทางแม่พึ่งว่าสายนี้มันต้องตัดออกมันยาวเกินไป
ไม่ตัด อย่าเถียงพ่อสิเดี๋ยวพ่อจะทำให้ดูหรอก
อ่า
ทำไปให้มันเสร็จก่อนไม่ได้ซ้อมก่อน เดี๋ยวพ่อจะบอกวิธีทำ
หักคอก่อน
ให้มันได้ซ้อมก่อนตั้งใจ เพราะว่าคนเป็นหวัดเนี่ยถ้านอนมันจะจม ถ้านอนมันจะจม แต่ถ้า
ป้าหัวเข้าคือเป็นตะสงสารแท้
ว่าเขาวัดเองอ่ะ
มันฝุ่นหลุดออกมาปุดๆ
เป็นตาสงสาร
อ้าว
แล้วคาราโอเกะได้ไหมมันถึงจะได้ยินเสียง
ไม่ดูท่าเขาก่อน
เอา
ดูท่าเขาก่อน เขาทำยังไง
ป้าดีกว่า
เราไม่เอาท่าเราทำแบบนี้ก็ได้
ปวดเหี่ยวแป๊บนึงปวดเหี่ยว
เนี่ยปวดเหี่ยวก็สิใส่ส้นสูงไปบ้าเนี่ยเอ้า โอ้ <laughs> กำลังซ้อมครับพี่น้องครับ ซ้อมเพื่อที่จะให้ พี่น้องได้โชว์เบิ้งโชว์วันที่18ครับวันนั้นน้องปรารถนาน้องไอซ์น้องธิดาลาวครับจะโชว์แบบเต็มรูปแบบ ให้พี่น้องเขาได้เบิ่งกันว่าเป็นยังไงครับ เดี๋ยวพี่น้องคอยติดตามเด้อ